เออเออเอยเดี๋ยวนี้เมืองไทยหลายๆจังหวัดแล้วเขาจัดงานวัดดูไม่หวาดไหว
ขอเชิญร่วมเททองหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า น.หน้าตัก หนึ่งร้อยสิบเก้า นิ้ว องค์พระยังขาดเจ้าภาพ ณ สำนักสงฆ์พุทธกรรมฐาน ห้าทับสาม หมู่ ห้า ชายหาดบ้านเจ้าหลาว ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหาสุทัศน์ กิตติปาโร เจ้าสำนัก เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หรือท่านที่ไม่สะดวกมาจะร่วมบุญผ่านบัญชี ชื่อบัญชีพระสุทัศน์ชุมสิริ หมายเลขบัญชี สี่ สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม สี่ แปด หก สี่ สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม สี่ แปด หก ออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย สาขาท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีครับผม
มันก็ร้อน
ก็ล่อนจริงๆ
เออ อย่างปลาเห็ดที่บ้านฉันเขาก็เป็นทอดมันเปลี่ยนชื่อไป
เนี่ยอย่างวุ้นเส้นนี่ก็กะล่อน
เออเออ
จริงๆมันคือเส้นแกงร้อนใครก็จำได้
อยู่บ้านนอกเรียกไข่พะโล้พอเข้ากรุงเทพโอ้โหเรียกพะโล้ไข่